โอ้ดูดูดูโอ้ยนอนนอนเล่นน้ำนอนเล่นน้ำโอ้ยหน้าสูงหลังต่ำครับ ตรงสเปคช้างนะครับ ถ้าเป็นช้างงาเนี่ยโอ้โหหล่อมากเลยบ่ให้ไม่ไพ่ท่าแป้งให้ที่คือท่ายังสั่น
ควายสิ
สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC นะครับ วันนี้ก็เวลาช่วงเย็นๆนะครับผม วันนี้หมูดาวไม่อยู่นะครับ บ้านเงียบเหงามากนะครับ ดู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  หนูจันเจ้าเห็นแล้วจะได้กินน้ำนะครับ วันนี้จะเอาน้ำให้แม่แป้งกับหนูจันเจ้าชิมกินนะครับหนูจันเจ้า ดูดูคุณอยากเล่นน้ำนะอยากเล่นน้ำ หนูจันเจ้าจะได้ไม่ต้องกวนแม่นะครับ ไม่รู้จะกวนเหมือนเดิมหรือเปล่านะต้องรอดูนะครับแม่แม่ FC ครับ พอแล้ว นะครับ
ไปก่อน
นี่นะครับ ก็วางให้น้องจันเจ้าอยู่ตรงนี้นะครับ
คุณ
ดูนะครับ
ไงเอ้ย อ๋อ
นี่นะครับน้องจันเจ้าจะกินน้ำนะครับดูดูดู แม่แป้งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ดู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  ก็ นี่นะครับ ตอนนี้หนูจันเจ้าก็กินน้ำอยู่นะครับผม
ที่ล่างกับมีเจ้า
หาวิธีกินอยู่ หาวิธีกินอยู่นะครับผม
เออนั่นละ <laughs> เล่นกัน
หนูจันเจ้าเล่นน้ำนะเล่นน้ำดูนะครับ ความสุขของเขาเนี่ยครับ ก็ให้เล่นมาละนิดนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเขากินได้ยังแต่ก็กินได้แล้วนะครับ ปกติ แม่วอนพ่อเรนก็เอาให้อยู่นะครับ <laughs> แม่แป้งก็กินอยู่นู่นนะเพราะเจ้าจะได้ไม่ต้องกวนแม่นะครับ
ไม่ต้องปวดแขน
ถ้าเราถังเข้าไปข้างในน้องจันเจ้าอาจจะเหยียบแตกได้นะครับ ก็เลยต้องเอาไว้ข้างนอกนะครับ นี่นะครับแม่แป้งก็จะได้กินแบบสบายๆนะครับ ตอนนี้หนูจันเจ้าก็ได้กินแบบสบายๆ ดูดูดู โอ้ยเนาะ พูดละพูดละ
นอนครับ
โอ้กินนะกินนะ <laughs> รู้จักดูดน้ำแล้วครับแล้วล่อเข้าปากนะครับรู้จักแล้วนะครับผม รู้จักนิดนึงแล้วนะครับผม กินน้ำนะดูดูดู โอ้โห ก็ไม่ได้กินเยอะนะครับ ก็ น้ำก็ไม่ลดเท่าไหร่นะครับแม่พี่ครับ กินเพราะว่าเล่นน้ำนะครับน้องเจ้านะ ตอนนี้แป้งก็กินสวยๆนะครับดู ตั้งแต่คลอดหนูเจ้ามานี้เหมือนแม่แป้งอวบขึ้นนะครับ ยังไม่ผอมลงเลย ว่าบำรุงดีนะครับ เพื่อน้ำนมให้หนูจันเจ้านะครับ ดูดูดู <laughs>
แซ่บครับ
แซ่บคักครับแซ่บคัก ชอบเล่นน้ำนะครับหนูจันเจ้าครับ แม่แป้งกินน้ำนานมากเลยนะแม่แป้ง ดูโอ้ยมาคักเนาะน้ำนี่จันเจ้าเอ้ย
ท่านี้มันขาดินดักๆเลย
ชอบนะชอบมากนะครับน้ำนะดู โอ้ย ติดใจเพื่อนหลายเขาอ่ะ เพื่อน โอ้ยติดใจเพื่อนหลายโอ้น้ำพ่นใส่ปากนะโอ้ย ใจเพื่อนหลายติดใจเพื่อนหลาย เพื่อน ดูครับเอาน้ำพ่นใส่ปากเดี๋ยวจังหวะเอาน้ำพ่นใส่ปากนะครับ ดูนะครับดูความเก่งของลุงจันเจ้านะครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูขาครับดูขา ดูใหม่ครับดูใหม่อีกรอบนะครับ
เฮ้ย ยัง
นะครับผม
นอนเลยเหรอ นอนกินเลย
มานี่เองยกมาทางนี้ นะครับ
มาได้ไหม
แล้วเปลี่ยนฝั่งให้น้องเจ้านะครับผม
ฝั่งไหน ฝั่งนี้มา ตามมาได้ไหม เดิน
เจ้า
แป้งสูง เอา
นี่เร็ว นี่ครับ เปลี่ยนฝั่งนะครับเปลี่ยนฝั่ง จื่นฝั่งนั้นเริ่มแฉะแล้วนะครับ โอ้ดูโอ้ยนอนเล่นน้ำนอนเล่นน้ำโอ้ย พูดแล้วพูดแล้วโอ้ยพูดแล้วพูดแล้วโอ้ย โอ้โหชอบนะชอบของชอบน้องจันเจ้านะครับน้ำนะครับ ส่วนน้ำแป้งก็กินยังไม่เสร็จเลยนะครับผม โอ้โห นอนนอนนอนกินนะครับเสือนอนกินครับผม โอ้โห โอ้ย
ขาขึ้นแม่แล้วเปิดมองเจ้าใช่
นะครับ นอนเล่นน้ำเนาะโอ้โห
เฮ้ยบ่เล่น
ยังจะมาแย่งแม่นะครับโอ้ยนะครับแม่ยังไม่อิ่มนะครับ
ยก หมดแล้ว มึงออกก่อน
แม่จะกินอีกอยู่นะครับ ลูกก็แย่งแม่นะครับ นี่บรรยากาศของเรานะผม วันที่มีน้องดาวนะผม นี่นะครับตอนนี้นะครับ น้องแป้งก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็มีแม่ซีมาหาตอนเย็นๆนะครับนี่ ครับผม นี่ครับ ไม่ครับนี่ครับ พอแล้วจ้าพอแล้วพอแล้ว พอแล้วโอเคเล่นวันละเท่านี้ก็พอนะครับ ต่อไปเป็นคิวของพี่ใหญ่เรานะครับพี่ใหญ่ วันนี้หมูดาวไม่อยู่นะครับก็เป็นคิวของพี่ใหญ่นะครับผม ความจริงหมูดาวต้องให้ผู้ว่าก่อนนะครับหรือว่าแบบให้พร้อมๆกันนะครับ พอให้ตัวไหนแล้วไม่ให้อีกตัวหนึ่งเขาก็จะเหมือนรู้สึกว่าจะงอนครับก็เลยต้องให้พร้อมกันนะครับ ตัวนี้พ่อเจ๊กก็ มาบ้านเรียบร้อยนะครับพ่อเจ๊กมาบ้านนะครับมาเช็คความเรียบร้อยกับรถคู่ใจครับพ่อเจ๊กโอ้โหกับน้องเกลือนะ
ป้อนหน่อยเอาป้อนหน่อย
วันนี้ก็กินน้ำนะครับ ตอนนี้ก็กินน้ำอยู่นะครับผม เดี๋ยวเพิ่งไปดับรถก่อน นี่นะครับ พ่อเจ๊กก็อาบน้ำเตรียมนอนเรียบร้อยแล้วดูแป้งที่คอนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คแป้งที่คอก่อน โอ้ยแต่เจ๊ก ไพ่ บ่ให้ไม่ไพ่ท่าแป้งให้ที่คือท่ายังสั่น
ข้อยสิต้องอาบน้ำข้อยสิเข้าบรรท้มแล้ว
โอ เบิ่งครับโอ
ข้อยสิเข้านอนแล้วเนาะ
้ข้อไหม ท่าข้อไหม
อืม
นี่นะครับเขาเจ๊กเดี๋ยวตอนเย็นลองให้ดูหลีกไหมล่ะ
ฮะ
ลองไหม
ไม่ลองหรอก
เอาไม่ลองแง้มสิไปรีเป็นอีกเด้นี่นะครับ
โอ้โหนั่นแล้ว
ตอนนี้ครับพ่อเจ๊กอย่าเพิ่งไปนะ นี่นะ ต้องกินอันนี้นะครับ กินน้ำนะพี่เดือนครับ แล้วอย่ามามันไปเลย บ่ดอกถ้าเอาหญ้ามาวางไว้ข้างหน้าเลยจะปล่อยสายยางเลย จะกินไม่อิ่ม นี่นะครับ กินน้อยเดียว นี่ หุ่นนะครับ ดู หน้าสูงหลังต่ำครับตรงสเปคช้างนะครับถ้าเป็นช้างงานเนี่ยโอ้โหหล่อมากเลย เพิ่นว่าหนาสูงโหลดต่ำหลังโหลดต่ำนะ
ไปหอยบอนหาง
ให้มันใส่ไหม
ดาวของใคร
กินน้ำนานหน่อยนะพี่เดือนเมื่อเช้ากินนิดเดียวนะครับน่าจะอิ่มครับเมื่อเช้า กินน้ำนะ ถ้าพี่เดือนอิ่มพี่เดือนก็จะเริ่มจะเล่นสายยางนะครับเราก็เดินไปเอาอ้อยมาโยนให้พี่เดือนแล้วก็เอาสายยางออกนะครับปกตินะครับปกติ ไม่เป็นอันตรายนะครับแต่แม่เป็นห่วงครับเรื่องเอาสายยางให้น้องพี่เดือนกินนะครับผม ดูนะครับ เวลาอิ่มพี่เดือนก็จะหันหลังนี้แบบนี้นะครับ จะจับสายยางไว้นะครับ แต่จะไม่กินเห็นไหมครับเนี่ยเราก็แค่เอาอ้อยนะครับเพราะโยนไปใกล้ๆพี่เดือนอ่ะ โยน นี่นะครับโยนอ้อยไปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่เดือนก็เห็นอ้อยนะครับ เดี๋ยวก็ปล่อยนะครับปะเร็วเดือนปะ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็บอกว่าให้พี่เดือนปล่อยพี่เดือนก็จะปล่อยนะครับเรียบร้อย
หล่อยเขาโทษมาอย่าง
แล้วพี่เดือนก็จะ กินอ้อยนะครับแค่นั้นนะครับเวลาให้น้ำพี่เดือนนะครับผมนี่นะครับ นี่ลูกพลับนะครับลูกพลับกับมันแก้วแล้วก็แตงกวานะครับแล้วก็มีแตงโมแม่ซีฝากไว้ให้อ้วนดาวครับมีแตงกวาด้วย เราจะเปิดพีนะครับเป็นมันแก้วลูกพลับนะครับ50ตะกร้านะครับแม่ๆครับมันเยอะมากนะครับเยอะมากเลยเต็มตะกร้านะครับลูกพลับนี่ตะกร้าลึกนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับวันที่น้องดาวไม่อยู่บ้านก็จะเหงาๆนิดนึงนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม